สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้ยายจ๋าจะพามาเปิดผักเสี้ยนดองนะคะ ที่ทำไว้สามวัน อืม ตอนนี้รสชาติหอมมากๆเลยนะคะ เนาะเดี๋ยวมาดูกันเลยจ้า อืม ดูเม็ดพริกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมเลยเนาะ นี่เขายังกรอบนะคะ อืม เดี๋ยวจะไปเก็บอีกรอบจะไปป่าใหญ่เนาะ อร่อยค่ะ confirm เนาะอืม เสร็จแล้วเราก็ แซ่บอีหลีจ้า เดี๋ยวเราจะมาเด็ดผักเสี้ยนเลยนะคะ จริงๆเขาก็อ่อนเนาะ นี่เลยก็จะเด็ดอย่างนี้นะคะ ให้สั้นลงมาอีก เพราะว่ายายจ๋าเก็บมายาว จริงๆแล้วเขาจะมีอีกป่าหนึ่งนะคะ ป่าใหญ่เนาะ แต่อยู่ไกลต้องให้สามีพาไป เมื่อวานนี้ไปเก็บริมทางกลางทุ่งนา พอได้กินนะคะ ยิ่งเราไปเด็ดอย่างเงี้ย อีกหน่อยเขาก็จะแตกเป็นสองยอดสามยอด ยายจ๋าก็จะได้กินถึงได้เอามาดอง สองถึงสาม ครั้งนะคะ รอบแรกเนี่ยจะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ ความสุขหน้าร้อนในช่วงนี้นะคะ งวดที่แล้วยายจ๋าดองกระเทียมป่าไว้ก็ ยังเก็บไว้กินในตู้แข็งนะคะ ทั้งสดทั้ง ดองเนาะ อืม หน้าตาเขาจะไม่เหมือนผักเสี้ยนบ้านเรา แต่ว่ารสชาติคล้ายกันนะคะ เวลาดองเสร็จแล้วเนาะ เราล้างผักเสี้ยนและเด็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราจะมาเริ่มกันเลยเนาะ จากเกลือนะคะ คั้นเกลือก่อนเนาะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ส่งใส่ลงไปให้เยอะเลยนะคะ เพราะว่า เราจะคั้นผักเสี้ยนเนาะ เอาน้ำ เขียวเขาเรียกว่าน้ำขิวของเขาออกก่อนนะคะ อยู่เมืองไทยไม่เคยทำพี่น้องจ๋า อยู่เมืองไทยไม่เคยทำผักดองกินเองนะคะ มาอยู่ที่นี่ ทุกอย่างเราต้องทำเองเนาะแล้วก็จริงๆแล้วก็ขอบคุณสูตรนะคะ พี่ๆน้องๆ ไม่ว่าใน Facebook หรือว่า ใน YouTube นะคะ ที่แบ่งปันเนาะแบ่งแชร์ ให้ความรู้ การถนอมอาหารหรือว่าแนะนำผักป่านะคะ ให้ได้ชิมได้ลองรสชาตินะคะเนาะหน้านี้ก็เป็นความสุขฟินเวอร์ เหมือนอยู่เมืองไทย ได้เดินเก็บผักริมรั้วนะคะ ข้างทาง กินเหมือนอยู่บ้านเรานะคะ อืม พอเราคั้นได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาล้างเนาะ มาล้างน้ำขมทิ้งก่อนนะคะ น้ำเกลือที่เราใส่ลงไปด้วยเนาะ ก็ตามใจ ชอบเลยนะคะ เห็นไหมน้ำเขาก็จะมีสี ออกมาแบบนี้ทิ้งไปเลย ปั้นน้ำทิ้งเลยนะคะ เราล้างน้ำสะอาดแล้วนะคะเนาะทีนี้เราก็จะมาเติมเกลืออีกนิดนึงเพิ่มความแซ่บนะคะ แล้วสิ่งสำคัญเคล็ดลับของยายจ๋าเนาะก็คือน้ำส้มสายชูนะคะ หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนนะคะ เพื่อจะให้ผักกุ่มกรอบเนาะ อ่าพูดผิด ผักเสี้ยนกรอบนะคะทีนี้เราก็จะมาลง กล่องกันเลย เนาะง่ายๆนะคะ อ่าสูตรสไตล์บ้านๆจากยายจ๋านะคะเบลเยียมเนาะ เดี๋ยวเราก็ลง กล่องเลยนะคะ อืม พริกตามลงไปเลยจ้า รสชาติ ทีนี้อันนี้คือน้ำข้าว ที่เราซาวไว้สะอาดแล้วนะคะ ยายจ๋าก็จะเติมรส ด้วยชูรสเนาะใส่ถ้วย อันนี้ต่างหากนะคะเพื่อให้เขาละลายเนาะ ผสมชูรสให้ละลายก่อนนะคะ รสชาติอันนี้ตามใจฉันนะคะตามใจเนาะแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะ แล้วก็เติมลงไปเลย น้ำซาวข้าวลงไปเลยนะคะให้ท่วมเนาะ อืม กดพริกลงไป ทีนี้เราก็จะมาปิดฝาเก็บกันนะคะ แล้วเดี๋ยวอีกสามวันมาดูกันอีกทีนะคะ ว่าจะออกมายังไงเนาะ กินได้ไม่ได้ เดี๋ยวมาดูกันกับยายจ๋าอีกทีหลังสามวันนะคะ